ว่านคือหาโล
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไป ตะลอนทัวร์ครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกของปีครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ตื่นเช้าจักหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัด สกลนครครับสิไปบ้าน หมู่บ้านข้าวเม่านะครับ ที่ดังที่สุดในประเทศนั่นแหละครับผมมื้อนี้กำลังเดินทางครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิถี ในการเฮ็ดข้าวเม่า นะพี่น้องข้าวเม่า ขึ้นชื่อลือนามครับ มื้อนี้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวฮอดพุ่น ก็ค่อยว่ากันครับ ขออนุญาตเดินทางครับผม ครับพี่น้อง ก็คือ มื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะ เลาะนะครับ บ้านนายอหมู่บ้านแห่งการ เฮ็ดข้าวเม่าครับพี่น้อง บรรยากาศไปสู่เรือนครับ เพราะว่า เอ่อหมู่บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวเม่า ทุกหลังคาเรือนนะครับบ่แม่นสิเป็นทอผ้านะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเรือนใดเฮ็ดแหน่ฤดูกาลนี้นะครับ เพิ่งเริ่มได้สามวันครับพี่น้อง โอเค มาเบิ่งครับแต่ละบ้านว่าวิถีชีวิตเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ หมู่บ้านนายอนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ โอเคครับ
นี่ครับ กำลังคั่วข้าวเม่าครับ
น้อง นี่คือบ้านหลังที่สอง ในการเฮ็ดข้าวเม่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่ามื้อนี้สิพ้อจักหลังครับพี่น้อง กำลังย่างเลาะครับย่างเลาะบรรยากาศ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ย่างมา เดินมาถึงบ้านหลังที่ห้าครับ นี่ครับ บ้านหลังที่ห้าของบ้านนายอนะครับ ที่มีการเฮ็ดข้าวเม่าครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านข้าวเม่าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ <laughs> บรรยากาศครับ นี่ กำลังขัวครับพี่น้อง นี่ครับ มาดูการตำครับ ครับพี่น้อง อืม นี่ครับ นี่ตามอัตโนมัติครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไม่ได้ปรุงสีเนาะ เป็น เอ่อ เป็น เป็นข้าวเม่าขึ้นชื่อของบ้านนายอจังหวัดสกลนครครับ อำเภออากาศอำนวยเด้อพี่น้อง บ่ได้เห็นเป็น เอ่อ บ่ได้ใส่สีนะพี่น้อง ก็คือจะเป็น เอ่อ สีเขียวนี่มาจากใบอ้อยนะครับ สีเขียวมาจากใบอ้อยครับพี่น้อง หอมครับ อืม ครับ ก็คือเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดข้าวเม่าเบิดบ้านนะครับพี่น้อง เอาอีซะ นี่ครับ บรรยากาศ ในการเฮ็ดข้าวเม่าหอมดีครับ หอมแบบ อื้อหือ น่ากินมาก อืม พุ่นละตำแล้วพุ่นละครับ จั่งสิได้ซื้อกลับบ้านนะครับ อ่ะ มาดูบ้านหลังที่หกครับ นี่บ้านหลังที่หกครับผม ในฤดูกาลเริ่มแรกครับพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดได้สามมื้อครับ เพิ่งเฮ็ดได้สามมื้อเนาะ เขาเจ้าก็เพิ่ม พึ่ง พึ่ง เพิ่งเริ่มฤดูกาลสามมื้อเด้อพี่น้อง สองห้าหกสี่ครับ นี่มาเบิ่งบรรยากาศกำลังเริ่มฤดูกาลนี่ครับหน้าบ้าน นี่ครับ
ผู้ใหญ่ว่า
อันนี้เริ่มได้สามมื้อครับพี่น้อง บ้านนายอ มาเบิ่งบรรยากาศในการเฮ็ด ปีที่แล้วก็มาอยู่ครับ แต่ว่าบ่สามารถบันทึกได้หลายครับ ปีนี้สิมาคักๆครับพี่น้อง <laughs> อันนี้
หมัก หมักบ่ให้มันขาด
อ๋อมัก มักน้ำเนาะ
อืม หมักน้ำนิดหน่อยบ่ให้มันขาดบ่ให้มันหัก
เนี่ย
ให้มันนิ่ม
นี่ครับ เป็นบรรยากาศในการเริ่มต้นฤดูครับ ก็เป็นฟ้าวๆ เป็น เป็นบ่ทันได้ครบเครื่องปานใด <laughs> เรื่องว่าคันน็อต
อืมลืมกันเนาะ
นี่ครับพี่น้อง เครื่องเพิ่น เครื่องเบิกใหม่ครับ ปีนี้ ตำไปแล้ว จักมื้อครับนี่สามมื้อเนาะ
สามมื้อ
สามมื้อครับ เครื่องใหม่ครับ ปีกายนี่บ่แม่นเครื่องสีนี่ครับ <laughs>
อืม อยากชำรุดเลยเปลี่ยนใหม่
อืม นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศสดๆกันเลยนะครับพี่น้อง บ่ตัดทิ่มครับ มื้อนี้ โคก โคกก็สิเป็นโคกไม้เด้อพี่น้อง โคกไม้เลยล่ะ อืม
โคกก็เปลี่ยนเป็นโคกไม้เปลี่ยนใหม่
เออ ตะกี้มันเป็นโคกหยังฮึโคก
เมื่อกี้โคกหินนะครับนั่นนะ
โคกหินเด้เนาะ
ครับยังบ่ได้เก็บเลยบ่มีจังหวะเพิ่งเห็นแล้ว
โอ้ย
ไม่มามา
เพิ่งแล้วมันมา
นี่ครับพี่น้อง นี่แต่เก่าเป็นโคกหินครับ
แล้ววังสองสามอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หนึ่ง
มาปีนี้ครับ เป็นโคกไม้ครับพี่น้อง อนุ อนุรักษ์ไม้แต่ว่าก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงนะครับ
เครื่องเก่าอะ
นี่ครับ
เครื่องเก่า
อยู่ในขั้นตอนในการดูแลเครื่องก่อนนะครับ นี่เป็นหยอดน้ำมันเครื่องให้มันลื่นนะครับ บ่ให้ไม้เสียหายง่ายนะครับ
ลำละพันไปเลยเนี่ย เนี่ยหก
ล่ำตัวไหน
ลำละพัน
ล่ำตัวไหนใส่ล่ำ
อืม
ที่บ้านเขาเขาเป็นยังไงครับเนี่ย
ตอนนี้กำลัง
ครับสามในปีที่สามครับ
ตาก ตากครับพี่น้อง
เป็นไงตอบรับดีป่ะ
ตากให้แห้งนะครับ ให้มันแห้ง ให้อายน้ำออกครับแล้วก็
แฟนครับมาเกิดแล้วครับ
จักหน่อยสิได้ตำครับพี่น้อง นี่เป็นวิถี
จองเต็มเลย
หมู่บ้านข้าวเม่านะครับ บ้านนาญ้อ นะครับ
หลังจากปีกายไปตอนนี้ความรู้สึกแบบเป็นไงเนาะ
หอมครับ หอมดีครับ
เป็นวันนี้แฟนคลับมาเกี่ยวเลย
ก็คือไม่ ไม่มีสารปรุงแต่งใดๆนะครับ นี่
เขาว่าจะได้
พี่น้อง คือรับประกันได้เลยครับ
เขาว่าเขาว่าเนี่ยบอกเขา
บอกว่ามาตามยูทูบ
ยูทูบ
หอมครับพี่น้อง อันที่เป็นสีเขียวนี่ได้มาจาก เอ่อ ใบอ้อยเด้อพี่น้อง ใบอ้อยนะครับ ใบอ้อยอยู่ข้างหลังครับพี่น้อง กำลังเตรียมการนะครับ บ่ได้ใส่สีนะครับ นี่สิเป็นใบอ้อยนะครับ สีเขียวได้จากใบอ้อยแม่นบ่ครับ
ใบอ้อยค่ะ
ใบอ้อยล้วนๆนะครับพี่น้อง
สีเขียวธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ไม่ใช่สี
นี่ขึ้น ขึ้นชื่อเรื่องข้าวเม่าแม่นบ่
สี
ก็อยู่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
บ้านนาญ้อครับ
นางยอใต้ไม่ใส่ใบ ใบใบอย่างนี้ใบใบเตย
ใบเตยก็บ่ใส่
ใบเตยก็บ่ใส่มันสิบูด
มันสิบูด อ๋อ
ถ้าใบอ้อยมันจะเห็นให้เขียวแต่บ่คายปาก
อ๋อ อ๋อ
ปกติ มันเห็นให้สีสันสวยงาม
อืม <laughs> กำลังเว้าคล่อง <laughs>
หัวละ
สองปีแล้วเด้ติ สามปีแล้ว
แม่นเลย
นะอนาคตว่าเราจะใส่ใบเตยอยู่เลย
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นมีวิสาหกิจชุมชนนะ
อ๋อ เพิ่น เพิ่นต้องใส่ใบเตยแม่นบ่
เออเขาเจ้าเห็ดแบบใส่ได้ใส่
ก็ต้องให้ใส่ใบเตยมันสิแบบ
เขาเจ้าทันสมัยขึ้น
มัน มันจะหอมเพิ่นว่า
อ๋อ มันสิหอม
แต่ว่าเพิ่นสิ
หอมแรง
เพิ่นสิหาวิธีไอ้ เก็บรักษาให้นะเพราะถ้าใบเตยมันเก็บรักษาได้บ่นาน
อ๋อ ครับ
เราจะหาวิธี ซื้อเครื่อง อบหรือเครื่องอย่างนี้แหละ
อืม
ของวิสาหกิจ
ครับผม
ของกลุ่มหมู่บ้าน
ฮ้อนแล้วเนาะ
แต่อนาคตดอกจะปีหน้าหรือปีหน้าไม่ได้
<laughs> ปีใดก็จังรู้กันติ
เออเพิ่นจนเพิ่นซื้อเครื่องอบเครื่องเคียงมาได้อยู่เลย
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งกันแบบสดๆร้อนๆครับก็บ่แม่นใส่แก๊สเด้อพี่น้องเด้อมันจะบ่หอม ต้องเป็นถ่านครับพี่น้องโอ้ย ใครบ่เคยเห็นนะครับ ก็เบิ่งไว้ครับความยากลำบากที่สิได้แต่ละ กิโลหรือว่าแต่ละขีดครับพี่น้อง ใช้เวลาเบิดมื้อครับ อืม ใช้เวลาเบิดมื้อคั่ว นะครับ คั่วจั่งซี้ บ้านก็มาจนแห้งจั่งซี้นะครับพี่น้องแห้งเรียบร้อยพอได้ที่ปึ๊บ ก็พูดเลย อันดับแรกก็นึ่งครับพี่น้อง นึ่งนะครับ อันดับแรกเพิ่นสินึ่งนะครับ เพิ่นก็สิ นี่เฮ็ดหยังครับนี่ตำตำเบิ่งแม่นบ่ครับ
ตำร่องก่อนไปตำจริงครับ
อ๋อตำลองก่อนจั่งไปตำจริง
ครับว่ามันสิพอดีหรือเป็นขี้แมว ถ้าเป็นขี้แมวก็ยังไปตำบ่ได้
อ๋อ อ๋อ
ต้องลงคั่วใหม่ ถ้าลักษณะนี้ก็ตำได้แล้วครับ
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้เบิ่งแล้วครับ ตำ ข้าวเม่า
ลองจริง
ลองผิดลองถูกครับพี่น้อง ก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าต้องใช้เวลาครับกับความเชี่ยวชาญ ในการเฮ็ดนะครับพี่น้อง อืม อันนี้เป็นเครื่องเครื่อง เครื่องคั่วนะครับ เครื่องคั่ว นี่ครับ อืมอันนี้นึ่งมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องฟืน ฟืนเพิ่นครับพี่น้องใส่ฟืนทั้งเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ยฟืนไหม ประมาณสองสามตันครับ นี่ฟืน นี่เป็นบรรยากาศในการเฮ็ดข้าวเม่าโบราณ เนาะ นี่เป็นบรรยากาศในการเฮ็ดข้าวเม่าโบราณครับพี่น้องถือว่า หายากนะครับในยุคนี้หายากมาก โดยที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ข้าวนี่ก็ต้อง เอ่อ ไปเกี่ยวตั้งแต่ตีตีห้าบ่ ตั้งแต่ตีห้านะครับต้องเกี่ยวเวลานั้นเท่านั้นครับถ้านอกนั้นก็เกี่ยวบ่ได้นี่หวดครับ หนึ่งเทื่อละสี่หวดครับพี่น้อง สี่ห้าหวดครับหนึ่งแล้วแล้วแต่ว่ามาถ่ายบ่ทัน นี่ครับ น้ำร้อนก็ยังยังอยู่เด้อพี่น้องนี่เป็นเตา สำหรับการนึ่งครับพี่น้อง นี่เป็นเตาสำหรับการนึ่ง นึ่งข้าวนะครับอืม ใส่ฟืนทั้งเบิดนะครับ บ่ใส่แก๊สนะครับพี่น้อง แล้วก็บ่ใส่สารใดๆนะครับในการทำข้าวเม่า นี่ครับอู้หอม หอมแห้งพี่น้องอืมหอมหอมหอมนี่ครับ อุ้ย ก็ทำวันต่อวันนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสิทิมเบอร์โทรช่วงไทยไว้ให้นะครับพี่น้องสามารถมาได้นะครับบ้านนายอ เฮียนหลังนี้อยู่สี่แยกครับ ส่วนบ้านนะครับพี่น้องบ้านนาย่อครับหอม นี่กำลังคั่วเลยครับกำลังคั่ว ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สดมากครับตอนนี้ ผู้ใดสนใจก็ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ก็เฮ็ด ก็คือเฮ็ด เฮ็ดเบิดบ้านนะครับ เฮ็ดเบิดบ้านนะ แล้วแต่เจ้าใดสิเฮ็ด แซ่บเฮ็ดนิ่มเฮ็ดหอมกว่ากันนะครับอยู่ที่ขั้นตอนนะครับ ในการ เฮ็ดของแต่ละเฮียนนะครับ นี่เพิ่นก็รอรอให้มันแห้ง ให้มันได้อุณหภูมิในการตำนะครับพี่น้อง อ่าบรรยากาศดีดี บรรยากาศคือจังอาบน้ำนี่แหละ <laughs> ฮ้อน อ่าอีกสักครู่เดี๋ยวไปเบิ่งการตำครับพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ครับ
ทุกคนประจำตำแหน่ง
อืม
ตอนนั้นแม่เขายังไม่ใกล้หัวผมเลยขอกระเจียวเลย
นี่ครับ บ้านหลังนี้ก็ยังใช้ไม้พายมือ
ต้อง
มือเจ้าของ
เอาแบบโบราณ
เอาเลยครับพี่น้อง มาแล้ว อุ้ยคุณครับ
โบราณนะคะครกโบราณ
นั่งนั่งอยากซ่าเด้อยังตำมัน ถ้าตำเปลือกอยากซ่า
โอ้พี่น้องนี่ครับ
บัด บัดบัดออกแล้วมันก็เลี้ยว
ว่าจะปลูกไปบางเฮียนหลังหนึ่งบ่ใส่คนบ่ใส่คนเด้ใส่เครื่องเฮียนหลังนั้น
ครับส่วนมากเพิ่นใส่เครื่องหมดแล้ว
เมื่อนั้นบอก
อืม
แต่ว่า
มีเพื่อนผมเลย
แต่ว่าแต่ว่าอู้ว่าเห็นขบมันแล้วเขาซื้อนั่นแล้วก็คือมีต้นทุนแล้ว
มันมันต่างกันหลายบ่ระหว่างใส่ตัวนั้นกับใส่คน
ก็เลย แต่ใส่คนดีกว่าดิเพราะว่าสามมันมันเหม็นมัน
อืม
แต่ถ้าเขาใส่ แต่ถ้าเขาใส่ควันมันก็ดีอีกแบบนึงก็สบายเนาะ
มันบ่เหนื่อยมันไหน
แต่ว่า เม็ดมันสิบอกเม็ดมันสิขาด
มันบ่งามคือใส่คน
เอาแต่การอยู่
มาดูรอบสองครับ
มัน มันเคยมันเคยไม่พายปิววิวแบบนี้เด้แต่กี้พอเห็นบ่เป็น
อืม นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้พอเห็นดอกก็ถึกดอก
นี่คือรอบสองครับ
รอบสองตำต้อง
กำลังตำ
ต้องพักนึงก่อน
ประมาณสิบ
สักพักก่อน
นี่ครับสิ่งที่เอาลงไปให้เป็นสีเขียวก็คือใบอ้อย ครับใบอ้อยจากธรรมชาติ
ไปย้อมสี ของจริง เราใส่ไปเรื่อย
ใบอ่อยเป็นยังก่อน
สีเขียว
สีเขียว
ย้อมสี
เขียวธรรมชาติ
ธรรมชาติ ลงไปถึงอีกเด้ครับ
มันยังมีอันนั้นอยู่
เออ
ที่ว่าตามนั้นแปลกว่านี้นะ
ดูครับ
อ่า
รอบสองก็ยังกินได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าสีไข่จังหน่อยครับ <laughs> นี่ครับจะไข่จังหน่อยรู้สึกว่าหิวนะ
หอดบ่ หอดบ่หอดเนาะ
อืมนุ่ม นุ่มไม่ดี
ถ้าถ้าเขาเมาถ้าเขาเมาเขาเจ้าเห็นน่ะ เขาห้างแล้วแข็ง
อืม
แม่บอก อันนี้มันสิเยี่ยง เอา
นี่ครับ
กินเลยกินเลยจับกินเลย
พี่น้อง ก็คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับนี่
กินได้
มาเบิ่งครับว่างามส่ำใดครับ สามารถกินได้เลย นี่ครับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็สิเขาเอิ้นห่อนออกกันบ่
ใช่
เอาเอาแกบออก
น้ำ
ฝุ่นมันออก
เอาฝุ่นออกครับ
อืม
นี่ครับ
แต่บางคนเขาบอกเห็น
หืม
เขาบ่เห็นเอาป้ายมันออก
โอ้ลางคนเขาบ่เอาไข่ออก
อืม
มันจะกินได้ปะ
จับกินเลย
นี่ครับพี่น้องนะ
กินลองมึงดู
นี่คือข้าวเม่าแท้นะครับ
อ่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หวานไหม
เขานี่ก็โดยเฉพาะเด้เนาะ
ใช่
เป็นพันธุ์ของ
เขามีหลายพัน
อืม
นี่เป็นร้อยๆพันแต่ว่าเลือกเอา
นี่เป็นร้อยพันธุ์ ต้องเลือกเอา อันนี้บ่บอกนะครับ มาเป็นพันธุ์อิหยังครับของเพิ่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง งามครับงามครับงามเนี่ย ขออนุญาตชิมในเด้อจักยุบ
เอาเลยตามเลย คือไปยุบดอกมันมาอิ่ม
อืมยุบเดียวแล้ว
เลย เฮ้ยอาจารย์ให้แม่น่ะเร็วลูกหลังบ้าน
นะครับ ครับพี่น้อง ยุบยุบไปซิมจังซี่แหละพี่น้องนะ
หนึ่งใบ
นี่ครับบรรยากาศ
ฮะ แม่มาส่งอ่ะโอ
พุ่นอยู่พุ่นก็ตำปุ๊บๆอยู่ครับพี่น้อง
ไงเป้านั่นแล้วนี่
อืม แต่ละหลังก็ตำ แบบนี้นะครับ แต่ว่าลางคนก็สิเฮ็ดแซ่บบ่คือกันเด้อพี่น้อง แล้วแต่มักครับ ฮะ ครับสิซิม อืม อ๋อ ถ้าถ้าบ่มีแกบนี่บ่แม่นของแท้
บ่แม่นของแท้ ถ้ามีแกบนี่ของแท้ชัวร์ป้า
อ๋อ อืม นี่คือหลักการครับพี่น้อง ถ้ามีแกบติดมานั่นคือของแท้ครับ คือตำ ตำเอง ถ้าบ่มีแกบนี่เครื่อง มันเป็นเครื่องสีบ่
ใช่
อืมบ่แม่นของแท้ครับ อันนี้มีแกบครับของแท้ครับพี่น้อง มีแกบติดนิดๆหน่อยๆมาก็คือของจริงครับ
อืมยังแล้วบ่
มีบ่มีแกบหลายบ่
บ่เลยครับ มีป่นนิดหน่อย
เอาให้ยังไงมา ฝาก
เลยไม่ได้เกรงใจ
เตาสามด้วย
หืม
หม้อสามด้วยครับ
รอบสามหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำมั้งดิ
อืม นั่นเดี๋ยวกำลังกำลังขัดอยู่ อืมแซ่บ
ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี่ โทรสั่งจองสอบถามเลยครับ เบอร์ยังก็
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าครับ
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
ห้าสองเก้าหนึ่ง
ห้าสองเก้าหนึ่งนะฮะนี่ครับ
นี่ก็นี่ถุงถุงนี่ถุงละโลครับนี่ ที่จริงออเดอร์เพิ่นเต็มมาแล้วแต่ว่า ขอกึ่งบังคับนำแหละขอเพิ่นจักโลหนึ่ง ไปกินไปซิ่ง
อ่อน
ฮะ
อ่อนอ่อนมากเลยอ่อน
หอมหอม
อ่อนมาก
นี่ครับโลหนึ่ง โลจะบาทกว่าครับ
เอาน้ำเจ้า ร้อยสามสิบละกัน
ราคาส่งเนาะ
ราคาส่งคำเจ้ามา
ราคาส่งร้อยสามราคาพิเศษ
รอราคาปลีกเนาะ
ฮะ
ปกติ
ปกติโลละเท่าไหร่ครับ
มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้มื้อมหาเพิ่น <laughs> เพราะว่ามื้ออื่นวันศาสตร์
เอามันก็บ่ถือ อ๋อ
อืม
ข้าเจ้าสิได้
ปกติ ปกติร้อยห้าสิบบาทบ่เท่าไหร่
ฮะ ร้อยเช้า
บ่แม่นเนี่ยสำแพงแม่นราคา
ฮะ
ราคาบ่ได้ส่ง
อันนี้คือให้กันเองร้อยสามสิบ
อ๋อ
จ้ะค่าส่งก็คือร้อยสามสิบคือกัน
ไม่ไม่ บ่พูดว่าขาจรมาไหม
แต่ถ้าขาจรมาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอ๋อโอเคครับ
อืมราคาปกติ
โอเค
นี่ร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ เดี๋ยวดิ ไปรู้ไปได้ดิ
<laughs>
เต็มสต็อก
ร้อยห้าสิบบาทกิโลละร้อยห้าสิบ
อ่ะโอเคครับใครอยากกินข้าวเมารสชาติแบบดังเดิม ก็สนใจก็
ช่วงช่วงเขาน้ำสวนนะแถวมา
อืม
โลนึงก็หลายเลยเนาะ
อ่ะโอเค
นี่ครับ
ไป
ป่นครับ <laughs> ป่นครับป่นเนาะ
ขอบคุณครับ พอดีเพิ่นมีออเดอร์เต็มแล้วครับพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีให้แล้วก็ กึ่งบังคับพี่น้องกึ่งขอนั่นแหละ
ราคาใจดีราคา
ราคาใจดีครับ
เจียด <laughs> นี่ครับห้องยำ ปีละครั้งครับปีละครั้ง อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพี่น้อง
อืม
โทรตามนี้นะครับ สั่งล่วงหน้าหนึ่งวัน ก่อนมาเอา
มาถึงที่ได้เลย
หรือว่าอยากสั่งผ่านทางช่องก็ได้ครับผม เดี๋ยวจะโทรมาหา
ตอนต่อไปพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้อง
เอาละครับ
ค่ะขอบคุณ
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้ลำลำลำเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปด้วยครับสวัสดีครับ
ครับเด้อครับ ให้ออเดอร์เขาจักพันกิโลเด้อ
ว้าว รอบหน้ามาอีก
<laughs> เมื่อนี้ก็เดินทางต่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวสิไปใส่อีกครับเดินทาง ไปข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเจออะไรครับ เอาละครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ มาถึงปิ้งไก่พังโคน นี่ครับโอ้ยน่ากินครับ นี่ครับก่อนที่เดินทางครับพี่น้อง โอ้ยหอมหอมหอม
ครับผม
อยู่ร้านแรก มาครับเป็นร้านแรกเลยเนาะครับเนาะพ่อ
ครับร้านแรกทางปั๊มข้ามเพชร
ทาง ทางปั๊มเลยเด้อเนาะ
ครับทางปั๊มข้ามเพชร
ครับ เดี๋ยวพี่น้อง
นี่ชื่อร้านก็ได้อยากให้เจ้าเห็นก็ได้ป้าย ที่เขียนป้ายไปอยู่ห้าคนถามมันจะง่าย
ฮะ
อืม
สดๆเลยป่ะ
อ่านแล้ว